สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะครับ ของ Honda Jazz นะครับ หรือรถเก๋งรุ่นอื่นนะครับ ก็ ลักษณะเดียวกันนะครับ ผมได้ รีวิวนะครับ ตัวใบปัดน้ำฝนไปแล้ว ก็ใช้ขนาด 24 นิ้วแล้วก็ 14 นิ้วครับ ระยะการเปลี่ยนนะครับแนะนำให้เปลี่ยนทุกปีนะครับ หรือประมาณ 2 ปีก็ได้นะครับ เพราะว่ายางมันก็จะโดน ความร้อนนะครับ ทุกวันมันก็จะหมดอายุนะครับ ขนาดก็เท่าเดิมนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ดึงก้านขึ้นมานะครับ แล้วก็ ดันให้มันเป็นตั้งฉากประมาณนี้นะครับ หรือไม่ฉากก็ได้นะครับ มันจะสุดพอดีนะครับ แล้วก็ดันเข้ามาฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่ครับ ดัน แล้วก็ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีใส่ก็ เหมือนเดิมนะครับ วิธีใส่ก็ดัน เอา ตัว ก้านปัดน้ำฝนนะครับ เข้าไปข้างในก่อนนะครับ แล้วก็ดึงให้มันเข้ากับร่องนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านผู้หญิงก็ สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเหลืออีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เป็น คนขับนะครับ มาดูฝั่งคนขับนะครับ ภาพมันก็จะสะท้อนนิดนึงนะครับ ดึงมานะครับ แล้วก็ปรับที่ผมแจ้งไปนะครับ ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับให้มันเป็น เอียงประมาณเกือบ 90 องศานะครับ แล้วก็ดึงมาฝั่งซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เวลาใส่ ก็ ด้านนี้นะครับ เอาก้านเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปคล้องกับ ตัวที่เป็นตัวล็อกนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะครับของ Honda Jazz นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ถ้าได้สนใจผมจะมีลิ้งค์สินค้าไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ